สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับการใช้ GradCAM ใน PyTorch ครับ ผมชื่อพฤทธิ์ปัจจุบันเป็น intern ในด้าน Data Science ทางการแพทย์ครับ เคยทำโมเดลจำแนกรูปภาพแล้วสงสัยไหมครับว่าโมเดลเรานี่เขาคิดยังไงถึงจะทำนายแบบนั้น อันนี้ผมก็เลย ทำ Dataset ขึ้นมาเองเลยนะครับ ผมถ่ายรูป Charmander หรือ Hitokage นะครับ แล้วก็ Bulbasaur หรือ Fujikidaneะ นะครับ ถ่ายรูปมาแล้วก็ลองให้โมเดล predict ดูนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่าใน training set โมเดลผมก็ predict Charmander ได้ถูกต้อง predict Bulbasaur ได้ถูกต้อง แต่เอ๊ะทำไมเอาไปใช้แล้วมันถึง predict Bulbasaur ตัวนี้ผิดเป็น Charmander นะครับ ผมจะมีวิธีอะไรที่จะรู้ว่าโมเดลมันกำลังคิดอะไรอยู่ตอนที่มันพยายาม classify ว่าเป็น Charmander นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่อง GradCAM หรือ Gradient Weighted Class Activation Mapping ครับ GradCAM นี่เขาจะ บอกเราว่าโมเดล ให้ความสำคัญกับจุดไหนของรูปภาพนะครับ ที่จะทำให้เขา predict เป็น class นั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีรูปภาพอันนี้ที่มีหมาและแมวนะครับ และเราอยากจะรู้ว่า โมเดลเขาใช้ตรงไหนที่เขาคิดว่าตรงนี้เป็นแมว เราก็จะเห็นได้จากจุดที่มันเป็นสีแดงเข้ม คือจุดที่โมเดลคิดว่าตรงนี้แหละ มีความแมวที่สุด หรือว่าถ้าเราใส่หมาเข้าไป เขาก็จะบอกตรงนี้แหละ มันคือความหมาที่ทำให้มัน predict ว่า มันเป็นหมานะครับ
ครับวันนี้ผมคงจะไม่ได้มีเวลาที่จะมาเล่าเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ของอันนี้ทั้งหมดนะครับ ผมคงจะมาเล่าหลักๆ เกี่ยวกับว่าเอามาใช้ยังไงใน PyTorch นะครับ แต่เดี๋ยวเล่าคร่าวๆก็คือถ้าใครรู้จัก CAM มาก่อน GradCAM มันใช้ได้ในหลายๆ task มากกว่า CAM นะครับ ซึ่งเขาก็จะเอา gradient สุดท้ายที่ไหลเข้าไป ใน convolution layer สุดท้ายนะครับของคลาสนั้นๆ แล้วเขาก็จะ สร้าง map ขึ้นมาที่ดูว่าจุดไหนที่มันสำคัญต่อการ predict class นั้น นะครับ มันจะออกมาเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ มันจะดูง่ายดี ซึ่งก็โชคดีที่มีคนทำแพ็กเกจไว้ให้แล้วนะครับ GradCAM เราไป pip install GradCAM ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ตรงนี้ครับ ส่วน dataset Pokemon ที่ผมทำเอง แล้วก็โค้ดของทั้งหมดนี้อยู่ใน Kaggle นะครับ เดี๋ยวเชิญดูลิงก์นี้ได้ครับ โค้ดช่วงแรกอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แค่สร้าง CNN นะครับ เดี๋ยวคลิกตรงนี้เพื่อข้ามไปตรง GradCAM เลยก็ได้ครับ ก็จะเห็น import แต่ละอย่างแล้วก็วิธีการใช้ GradCAM ตรงนี้นะครับ ส่วน dataset ผมแบ่งเป็น train กับ test นะครับ แล้วก็ในแต่ละโฟลเดอร์ก็จะมี Bulbasaur กับ Charmander นะครับ แบ่งง่ายๆ จะได้ใช้ image folder ได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆจะไปลองเล่นดู
โอเค ผมสร้าง CNN โมเดลขึ้นมาเองนะครับ โดยที่โมเดลนี้ก็จะมี convolution layer 4 อันนะครับ เราก็จะดู GradCAM จาก convolution layer สุดท้ายก็คือ layer ที่ 4 ครับ แล้วก็ผมมี 2 คลาสนะครับ มี Charmander กับ Bulbasaur เพราะฉะนั้นผมจะใช้ output สุดท้ายเป็น 2 นะครับ โดยใช้ loss เป็น cross entropy ครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ที่ผมเอามาก็จะเห็นว่าเรา import GradCAM มาปุ๊บ แล้วก็ในนั้นเขาทำฟังก์ชันไว้ให้เพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัว show cam on image นะครับ ซึ่งมันก็จะเอา GradCAM ที่เขาทำไว้กับรูปจริงมาโปะด้วยกัน มันจะได้ดูง่ายดีครับ ก็ใช้ง่ายมากครับ ใช้เขียนโค้ดแค่นี้เองครับ โอเค เรามาลองดูกันนะครับว่ามาใช้ GradCAM บน dataset เราแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวดูคอลัมน์แรกก่อนนะครับ อันนี้มัน predict ว่าเป็น Charmander ก็ถูกแล้วนะครับ แต่พอเรามาดูจริงๆให้โฟกัสตรงที่เป็นสีแดงๆนะครับดูเหมือนว่ามันจะจับจากตัวเป็ดสีเหลืองนี่นะครับ โดยเฉพาะตรงสีเหลืองๆ มันคงคิดว่า Charmander ที่จริงก็คือตัวสีเหลืองๆของเป็ดตรงนี้นะครับ แล้วเรามาดู prediction ของ test set อันนี้นะครับ อันนี้ที่จริงเป็น Bulbasaur แต่มัน predict ออกมาเป็น Charmander เราลองมาใช้ GradCAM ดู แล้วเราก็จะเห็นว่ามันก็ดูเหมือนจะคิดว่าเป็น Charmander มากๆ สีแดงเข้มเลยเนี่ยครับ จากตรงเป็ดสีเหลืองตรงนี้นะครับ มันก็บอกได้ว่าไอ้ตรงสีน้ำเงินเนี่ยมันดูไม่ใช่ Charmander เลย แต่ว่ามันคงคิดว่าด้วยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มันเหมือน Charmander มากกว่านะครับ เพราะว่ามีเป็ดตรงนี้ ส่วนอันสุดท้าย มันก็คิดว่ารูปนี้เป็น Charmander นะครับ ทั้งที่เราก็มี Bulbasaur อยู่ตรงนี้ เรามาดูกันว่ามันทำไมถึงคิดว่าเป็น Charmander ก็จะเห็นว่ามันไฮไลท์ตรงสีส้มๆตรงนี้เลย เยอะเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะเพราะว่า training set ผมมีรูปที่มี Charmander ที่มีส้มเยอะ หรือว่าเพราะสีส้มของมันหรืออะไรหรือเปล่านะครับ มันเลยคิดว่าโดยรวมแล้วอันนี้เป็น Charmander การใช้ GradCAM มันก็เลยจะช่วยในการที่เราจะ debug หรือว่าเราแบบว่าแก้ปัญหาว่าทำไมโมเดลถึง predict แบบนี้นะครับ ทำให้เราย้อนกลับไปดูว่าสรุปว่า training set ของเรามันเป็นยังไงทำไมมันถึง predict อย่างนี้นะครับ ก็สรุปว่าก็คือผมเติมเองนะครับ ก็คือทุกอันที่ใน training set ที่มี Charmander นะครับ ผมจะแอบใส่เป็ดมาด้วยตลอดนะครับ ส่วนอันที่เป็น Bulbasaur จะไม่ค่อยมีเป็ดนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้โมเดลคิดว่าเป็ดตัวเนี้ยเป็น Charmander นะครับ พอมา test set แล้วมีเป็ดโผล่มาใน Bulbasaur ปุ๊บมันก็เลยอาจจะเดาผิดนะครับ มันก็เป็นการแก้ปัญหาแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าผมจะพูดเล่นๆกับโปเกมอนนะครับ ที่จริง GradCAM มีประโยชน์มากในการเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ
GradCAM นี่สามารถใช้สำหรับ Object Detection หรือ Image Segmentation ได้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างทางการแพทย์นะครับ หลายครั้งแพทย์จะไม่พอใจถ้าเราเอาเข้าไปในเป็น black box model แล้วเราก็ให้โมเดลมันทำนายว่าเออคนนี้เป็นมะเร็ง คนนี้ไม่เป็นมะเร็ง โดยที่ไม่บอกสาเหตุนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถเชื่อใจมันเต็มที่ถ้าเรายังไม่รู้ว่ามันคิดยังไงนะครับ อย่างถ้าให้ดูฝั่งขวานี่ อันนี้เป็นการทำนายว่าจุดไหนของเต้านมเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ เราก็สามารถใช้ GradCAM เพื่อดูได้ว่าตรงนี้คือจุดที่ตัวโมเดลคิดว่าดูเหมือนมะเร็งเต้านมนะครับ หรือบางคนก็เอาไปใช้ GradCAM ในการดูว่าตรงไหนของปอดที่เหมือนจะเป็นวัณโรคนะครับสองอันนี้ผมก็เอามาจาก Kaggle คนอื่นนะครับ หลังจากที่ GradCAM ออกมาก็มีคนทำ GradCAM รูปแบบอื่นๆ เยอะเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นได้นะครับ ดูว่า GradCAM อันไหนดู work กับเรามากที่สุดนะครับ อย่างบางอันจะมีเช่น GradCAM plus plus อะไรอย่างนี้ที่เขาก็จะใช้อะไรต่างไปจาก GradCAM เดิมนิดหน่อย อันนี้ก็ลองเล่นดูได้ครับ GradCAM เนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่ที่ชื่อว่า Explainable AI นะครับ หรือ XAI ซึ่งเป็นแขนงหนึ่งที่พยายามที่จะทำให้ AI เราอธิบายได้นะครับ แบบเป็นจาก black box ให้มันกลายเป็นอะไรที่มนุษย์อย่างเราเข้าใจได้ว่ามันคิดอะไรนะครับ ซึ่ง GradCAM ก็ไม่ใช่เป็นวิธีเดียวที่สามารถที่จะดูได้นะครับ มันก็มีวิธีอื่นๆ เช่น Lime หรือ SHAP แล้วก็รูปแบบต่างๆของมันที่เอามาใช้ใน Image ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี method อีกหลายแบบเลยครับที่ผมไม่ได้พูดตรงนี้ ครับ อันนี้เป็น reference ทั้งหมดของวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ